ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับครับผม <laughs> ไม่ใช่ YouTube นะสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผม นะครับสวัสดีนะครับวันนี้อยู่กันในยามค่ำคืนนะครับกับยุทธพงศ์ Channel นะครับผม สวัสดีพี่ๆน้องๆนะครับเข้ามาใหม่นะครับ ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับกดติดตามกด Subscribe นะครับผมช่วงนี้ตะไคร้หายากหน่อยนะครับ <laughs> ราคาแพงนะครับผักราคาแพงมากช่วงนี้นะครับโดยเฉพาะผักชีนะครับผม <laughs> คุณยายสวัสดีครับสวัสดีครับผมขออนุญาต10 นาทีนะครับวันนี้นะครับ เสียงเป็นไงชัดไหมครับอันนี้เป็นการทดสอบนะครับสัญญาณนะครับ ผมได้รับเครื่องมาหนึ่งชุดนะครับเป็นไมค์นะครับไมค์ที่ได้รับมานะครับก็ขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนด้วยนะครับที่ให้มานะครับผมขออนุญาตรีวิวให้นะครับผมเครื่อง UHF นะครับผม ทั้งชุดเนี่ยมีราคาก็ไม่แพงนะครับใครที่สนใจนะครับก็สามารถ inbox เข้ามาสอบถามราคาได้นะครับจัดจำหน่ายทั่วประเทศครับผมนะครับขอบคุณไมค์ด้วยนะครับวันนี้ขออนุญาตทดสอบสัญญาณก่อนรถพร้อมไหมวันนี้นะครับเพลงนี้นะครับแต่งไว้เมื่อประมาณ10 ปีที่แล้วนะครับก็ได้มาขับร้องนะครับโดยไกด์เพลงนะครับวุฒิไกรนะครับชัยสงฆ์ซึ่งเป็นน้องชายของผมเองนะครับ <laughs> คือปะเนาะนะครับ อ่ะเดี๋ยวนะครับขออนุญาตแนะนำตัวก่อนชื่ออะไรครับ
ครับชื่อรถครับผมรถ
ชื่อรถนะครับวุฒิไกรนั้นก็มีไมค์นะครับระวังนะเวลาที่ดีดเดี๋ยวกีตาร์จะไปเข้าไมค์นะครับชื่อวุฒิไกรครับอ่ะ
ครับผม
สังกัดอยู่ยุทธพงศ์
ยุทธพงศ์ Channel ครับ Record ใช่ไหม
เรคคอร์ด อันนี้ค่ายใหม่นะครับค่ายนี้กำลังมาแรงนะครับแรงที่สุดในประเทศไทยนะครับผมนะครับอยู่กับผมยุทธพงศ์นะครับเพลงนี้ชื่ออะไรนะ
ยังไม่ได้ตั้งชื่อครับเพลงนี้แต่งไว้นานแล้ว
อ๋อ แต่งไว้นานแล้ว
ครับผมหลาย
แต่งคิดยังไงถึงแต่งเพลงนี้
ก็มีหลายเรื่องราวครับที่มันผ่านมาก็เลยแต่งครับมันอยู่กับอารมณ์ครับช่วงนั้น
อ๋อ นะคิดว่าจะร้องจบเพลงไหม
อกหัก
<laughs> นะครับขอบคุณนะครับขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์นะครับอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาคุยกันนะครับหากชอบเพลงนี้นะครับกดแชร์ออกไปหากไม่ชอบกดแชร์เช่นเดียวกันครับ <laughs> นะครับอ่ะเดี๋ยวลองคอร์ดก่อนนะครับผมลองคอร์ดก่อนนะฮะ อ่ะลองไม่ได้เล่นมาประมาณ10 ปีนะครับตอนนี้เพิ่งกลับมาเล่นกีตาร์อีกครั้งนะครับเมื่อก่อนเปิดหมวกอยู่ที่สะพานลอยนะครับได้วันละ40 <laughs> ก็เลยตัดสินใจเลิกนะครับผมพร้อมแล้วนะครับเพลงชื่อว่า
ยังไม่ได้ตั้งชื่อครับ
อ๋อยังไม่มีชื่อนะครับฝากคอมเมนต์แล้วก็ ตั้งชื่อให้นิดนึงนะครับผม
หลายปีที่ผ่านและวันวานที่เคยผ่านมาแต่เจ้าก็ลืมแม้คำสัญญา ที่บอกไอ้ว่าสิฮักกันตลอดไป ร่วมทุกข์ร่วมสุข ซอยกันสร้างมาตั้งมากมาย แต่แล้วเจ้าก็เปลี่ยนใจ ทิ่มอ้ายไว้กลางทางผู้เดียว คันเขาดีหลายก็ให้เจ้าไปอ้ายสิบ่ขวางสินั่งให้เสียใจอยู่ข้างทางอ้ายสิบ่ขวางทางเจ้าเด้อล่ะ สิยอมเป็นคนแพ้ เป็นคนนอนแอก็เฮ็ดเพื่อเจ้าดอกนาง คันมื้อใดที่เจ้ามีน้ำตาให้ฟ้าวกลับมานี้ยังรอคันเขาดีหลายก็ให้เจ้าไปอ้ายสิบ่ขวางสินั่งให้เสียใจอยู่ข้างทางอ้ายสิบ่ขวางทางเจ้าเด้อล่ะ สิยอมเป็นคนแพ้เป็นคนนอนแอก็เฮ็ดเพื่อเจ้าดอกนาง คันมื้อใดที่เจ้ามีน้ำตาให้ฟ้าวกลับมานี้ยังรอถ้าเขาคนนั้นเฮ็ดให้เจ้ามีน้ำตาให้น้องคิดถึงคำสัญญาที่เคยบอกอ้ายว่า สิฮักอ้ายตลอดไป
อย่าลืมแต่งเข้ามานะครับชื่อเพลงนะครับ โอ้โหสุดยอดครับผมสุดยอดนะครับตบมือให้ครับเพลงนี้นะครับ
ไม่ได้เล่นนานมากแล้ว
ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมจนจบเพลงนะครับที่เสียค่าเน็ตเข้ามานะครับผมมาลัยน้ำใจไม่ต้องนะครับผมวันนี้เล่นให้ดูฟรีๆนะครับ <laughs> นะครับเป็นการทดสอบนะครับสัญญาณ อินฟราเรดนะครับสัญญาณไมค์นะครับที่ได้รับการสนับสนุนมานะครับจากผู้ใหญ่ใจดีนะครับ1ท่าน1ชุดนะครับผมไปเรื่อยใครที่อยากจะได้ไมค์นะครับสามารถ inbox เข้ามานะครับสอบถามนะครับแล้วก็ว่ามันใช้ดีไหมนะครับผมแล้วเดี๋ยวผมจะ รีวิวให้อีกทีหนึ่งนะครับขอบพระคุณมากครับนะครับก็ยุทธพงศ์ Channel นะครับขอบคุณจากใจจริงนะครับผม วันนี้เล่นจบเพลงนะครับ นี่คือน้องชายผมนะครับ เหล้าไม่กินนะครับบุหรี่ไม่สูบนะครับ
สวัสดีครับ
<laughs> ดมกาวอย่างเดียวไม่ใช่นะ <laughs> เลิกหมดแล้วนะครับผมเป็นคนดีนะครับ กลับเนื้อกลับตัวเป็นคนดีนะครับ เพื่อแม่นะครับแล้วก็เพื่อครอบครัวนะครับผมเองก็ เดิมทีนะครับถ้าเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วนะครับเหล้าก็กินบุหรี่ก็สูบนะครับเอาทุกอย่างนะครับทุกวันนี้เลิกหมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเหล้าบุหรี่นะครับเลิกเที่ยวการพนันตัดออกหมดเลยครับชีวิตตอนนี้เลิกไม่ได้อย่างเดียวก็คือเลิกกับเมียครับ <laughs> รักมากนะครับ ครอบครัวของผมนะครับ ก็นะครับเมียดูอยู่เมียดูอยู่นะครับรักครอบครัวนะครับให้มากที่สุดนะครับ อยู่กับครอบครัวนะครับ ผมเองก็ เคยนะครับ เดินในทางที่ผิดตอนนี้ก็กลับเข้ามาแล้วนะครับ ผมก็ขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีนะครับมีอะไรจะพูดไหมมีอะไรจะพูดไหม
ครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ
นะครับผมนะครับเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับยุทธพงศ์ Channel นะครับจะทำประโยชน์ให้มากที่สุดนะครับ
ครับผม
แล้วก็จะทำแต่สิ่งดีๆนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ให้โอกาสพวกเรานะครับยุทธพงศ์ Channel วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ